สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ตาจะมาทำราดหน้าให้กินให้ลองดูกัน ว่าวิธีของตาเป็นยังไง ราดหน้าก็คือราดหน้าทั่วๆไปแหละแต่มันหยุดเด็ดที่เราหมักหมูนะ ถ้าเราหมักหมูให้มันนุ่มหรือว่ามันออกมา นุ่มนุ่มๆเนี่ยราดน้ำก็จะดูน่ากิน หมูที่เรามาจะหมักที่จะทำราดหน้าวันนี้นะ ใช้สะโพกมันนะ สะโพกมันจะไม่มีมัน ถ้าแรกเลยนะเราก็เอาแป้งมันใส่ลงไป แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ก็น้ำมันหอย แล้วก็ซอสฟ้าเขียวนะ อันนี้คือน้ำมันพืชนะน้ำมัน พืชที่เราใช้เนี่ย หมักลงไป ก็ชูรสรสดีถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่นะ ก็จะมีไข่ ท่องฟองไข่ไก่ แล้วก็ขย้ำให้เครื่องที่เราใส่มันเข้ากันนะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ หมูก็จะนุ่ม เรามาดูส่วนผสมที่เราจะทำราดหน้าหมูหมักนะไอ้หมูที่เราหมักไปแล้วต้นคลิปนะไปดูเอานะ แล้วก็เส้นใหญ่ตาจะใช้เส้นใหญ่นะทำราดหน้า แล้วก็จะมีกระเทียมสับที่เราสับไว้ ซอสฟ้าเขียวแล้วก็เต้าเจี้ยว แล้วก็อันนี้ พริกไทยที่เราตำไว้ แล้วก็ใช้ น้ำตาลใส่ข้าว แล้วก็ผักรวม แล้วก็คะน้า ไอ้ราดหน้านี่แล้วแต่นะจะเอาชอบผักอะไรก็เลือกใส่เอา ไอ้แป้งที่จะทำราดหน้าเนี่ยตาใช้แป้งข้าวโพดนะแล้วก็ผสมซีอิ๊วดำลงไปนิดนึง มันจะออกมาแล้วซีมันจะสวยมันจะไม่ข้าว เราตั้งกระทะให้มันร้อนก่อนนะเพราะว่าเราจะได้ผัดเส้นลงไป เราเส้นที่เราตาผัดลงไปเนี่ยตาจะคลุกกับซีอิ๊วดำไปแล้ว เส้นที่เราผัดเนี่ยผัดให้ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะผัดให้มันเกรียมๆให้มันแบบมีกลิ่นกระทะ แล้วนั้นมันจะหอม มาดูวิธีการทำน้ำราดหน้านะ จะใส่กระเทียมลงไปเลย พอกระเทียมที่เราเจียวมันเหลืองได้ที่นะเราก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไปเลย น้ำลงไปเลย เราก็จะปรุงรสเลยนะเราก็ใส่ซอสฝาเขียวลงไป แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ใส่พริกไทยลงไป น้ำเดือดแล้วก็ใส่หมูที่เราหมักไว้เลยนะ ใส่ผักที่มันสุกยากลงไปก่อนนะ พอนั้นเราก็ใส่คะน้าลงไปเลยนะ แป้งเราค่อยๆใส่นะเพราะว่าเดี๋ยวมันใส่เยอะเดี๋ยวมันข้นเกินไป เนี่ยราดหน้าตาเสร็จแล้วนะ เนี่ยก็ดูตามที่คลิปทำตาทำให้ดูที่เป็นคลิปอ่ะ มันก็ทำไม่ยากนะแต่ที่เด็ดๆนะมันอยู่ที่เราหมักหมูนะ ถ้าหมูมันนุ่มก็ราดหน้าก็ทำให้ราดหน้าอร่อย ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะกดติดตามให้ตาตาจะได้หาเมนูอร่อยๆมาทำให้ดูอีกนะ อร่อยต้องลองนะ